สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาแก้มือกินแมงกะพรุนหัวกระสุนนะครับ
โอ้โห
ครั้งก่อนที่เรากินนะครับ มันเค็มนะครับ วันนี้ผมก็เลยเอาไปดองโชยุนะครับผม มันน่ากินนะ
สีน่ากินกว่าวันนั้นเยอะ
ออกมาแบบน่ากินเลยนะคุณผู้ชม
เยอะเลย
และเราก็ยังมีไข่ดองด้วยวันนี้นี่แต่แตกหมดแล้ว
ปาด ฮะ
ไข่แตก
<laughs> ไข่ดองไม่อันนี้เหรอ
<laughs> มา คุณผู้ชมน้ำจิ้มซีฟู้ดพร้อมครับผม
ดองหอมกลิ่นโชยุมาก เดี๋ยวผมลองจิ้มแบบไม่ต้องจิ้มก่อน <laughs> โอ้โห
ลองชิมก่อนลองชิมก่อน เป็นยังไง
ดองเข้าเนื้อ
เหรอ
ใช่มันกลิ่นโชยุแบบหอมมาก โอ้อร่อยกว่าวันนั้นเยอะ
ชิมก่อนนะ
ใช่มันมีรสชาติขึ้นอ่ะ ยังไง
ความเค็มไม่มี มีรสชาติของโชยุ จิ้มซีฟู้ดเลยคุณผู้ชม
ลองจิ้มมั้ง
อร่อย
อุ้ย จิ้มซีฟู้ดแล้วแซ่บอ่ะ
ได้ความกรอบความนุ่ม
หอมเจียวพี่เกมเอาหอมเจียวใส่อ่ะ
ดองแล้วอร่อยเลย มีความหวาน
แนะนำให้กินแบบดองดีกว่าคุณผู้ชม
มีรสชาติกว่าที่ไม่ดอง
ใช่
นะคุณผู้ชมดูใกล้
จิ้มไข่คือ Amazing อ่ะ มันๆเลย
ดองมาแล้วมันจะเป็นแบบนี้นะคุณผู้ชมนี่เลยครับผม ครั้งก่อนนี่เรากินกันอะเค็มปิดเค็มปีอะคุณผู้ชม
สุดยอดรอบที่แล้วอ่ะเค็มมาก
เอามาปุ๊บเราลวกเลยเป็นไงล่ะ มาถึงปุ๊บลวกปุ๊บจัดเลยคุณผู้ชม
เค็มแบบเค็มกินไม่ได้รอบที่แล้ว
แล้วเราก็ไปแช่น้ำไว้2 คืนอันนั้นกินได้นะแช่น้ำเสร็จอ่ะ
ผมคิดไปเองนะว่ารอบนี้กรอบกว่า เยอะด้วยนะ ฟังเสียงเนี่ย
มานะครับคุณผู้ชมครับ แนะนำให้ กินแบบดองครับผมดองอร่อย ถ้าเราไม่ดองอ่ะรสชาติมันจะจืดแต่ได้ความกรอบและความนุ่มข้างในจะนุ่มแน่นอนโชว์ข้างในหน่อย มันนุ่มตรงไหน
นี่
นุ่มตรงนี้ มันจะกรอบตรงข้างนอก
เป็นเยลลี่ข้างใน วันนี้กินได้สะใจกว่าวันนั้นอีกอะวันนั้นนี่คือแบบ ผมต้องเล็มทีละนิดอะคุณผู้ชม
มันเค็ม <laughs> วันนี้อร่อยเลย
วันนี้เต็มปากเต็มคำ
แต่เราเอามาดองเองนะ
จิ้มไข่
อันนี้ผมดองเองนะ ผมได้มา แบบที่เขาทำให้มันไม่เค็มแล้วอะ ในงานลังสาดแล้วผมก็เอา น้ำดองใส่ ก็คืออร่อยเลยดองแป๊บเดียว ดองไม่ถึงชั่วโมงเนาะชั่วโมงนึง
แต่สี เข้มมากนะ
ชั่วโมงนึงมันดูดน้ำเข้าไปดูดิ เข้มเลย
ว้า ผมอยากกินอย่างนี้มากเลย
ใส่หอมเปิ้งก่อน
อร่อยเลย หอมมันหวานอ่ะ
หอมเจียว ไข่ดบหอยเอ้ยดบไข่ดบไข่ ดบไข่
มันแตก
แตกขนาดลูกนั้นนะไม่แตก คืนนี้ละไม่หลับละคุณผู้ชม คืนนี้ ไม่หลับละ
ครับ
เกาข้างฝาละกวัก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 ดบไข่เข้าไป
ไม่หรอก
เฮ้ยนั่นของใครของตัวเองให้อันนึง ให้อีกตัวนึง พี่เอาสองก็ได้
แบ่งครึ่งมาก็ได้ไม่เป็นไร ถ้าบ้านเราอ่ะถือว่าเป็นของหากินยากเลยนะใช่ไหมอันเนี้ย
ตัว ไม่มีอ่ะ
ไม่มีเลย
ตอนนั้นต้องสั่งมา อันนี้พอดีมีงานลังสาดไง
ถ้าไม่มีงานเราก็ไม่ได้กินนะ
เขา มาจัดบูธก็เลยเจอ แซ่บคัก
กรอบสะใจ
แต่มันแพงตัวละ100
ราคาสูง
มันมาจากนอกเนาะ เนี่ยตัวละ100เลยมา5ตัว เอาไข่มาให้นนดบด้วย เดี๋ยวพรุ่งนี้ ตาเหลืองมา
ทำไม
เกาข้างฝาไม่หลับไม่นอนเนี่ย
ถ้าจะลองผมว่าต้องแบบดองแบบนี้อร่อยมาก
ฝนจะได้แล้วนนเร็ว
ไม่ชอบเลยอ่ะ อยากกินแบบนั่งกินมีความสุขอ่ะแต่ฝนแบบ
มืดมามืดมาแล้วเนี่ย ดูแสงไม่มีแล้ว ท้องฟ้ามืดมน
เข้ากันมาก
ยี่ครึ่งตัวลองแบ่งให้คนละซีกดิ ลูกน้องอ่ะ
ตัวน้องยังไม่กินอ่ะ
ให้คนละน้อยก่อน ลอง
หนู มานี่มา เดี๋ยว
มาลองชิมแมงกะพรุนเร็ว มันกินหมดแหละ มา
ให้มา
อ้าวอีกตัวหนึ่ง
เอากิน
อีกตัวหนึ่งโผล่มาแล้วนอน
มา <laughs>
เอาของพี่ที่พี่กัดนั้นไปให้มันข้าวโพดอ่ะให้ไปเลย
โอ้โหพอเห็นเขากินแล้วมาเลยนะ
เออ
นี่มาข้าวโพดมานี่เร็ว นี่
ไม่กินไม่กินแบ่งให้สองคนแบ่งให้สองตัวนั้น
อ้าว มา ไม่กินนะ
แต่พี่ กินตัวหนึ่งก็ได้
แล้วขึ้น โอ้ยโอ้โห ใจเย็นๆ อุ้ยชอบมันนะพี่เกม
ชอบดิ
อร่อยเลย
แซ่บเลยล่ะ
ขอมือหน่อยกินแล้วขอมือหน่อย ไม่ให้ <laughs> โอ้ยเหลือตัวเดียว
หมดแล้ว
<laughs>
หมดแล้ว อนุสัตว์สดไข่ให้หมดนั่นในถ้วยน่ะ
อร่อยมาก
สดเลยสดโซเลย
นี่ต้องมีพริกมีกระเทียมด้วย
ใบนี้ต้องกินดบไข่บ่อยๆนั่นก็
เหรอ
หมดแห้ง
ถ้าเละๆอย่างเงี้ยไปราดข้าวเหอะ น่าจะเด็ดเลยอ่ะ
ไปโอเคครับผม วันนี้ แสงอาจจะน้อยนะครับฝนจะตกละ
อ่า
วันนี้ผมเอาโทรศัพท์ถ่ายมันก็เลยดูแสงไม่ค่อยมีนะครับก็เลยจับถ่ายแบบนี้ถ้ายิ่งแบบตั้งอยู่เฉยๆแสงมันมืดครึ้มเกินไปนะครับผม
โอ้โห
อย่างนี้เราหาแสงพอได้นะครับคลิปนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพบเจอกันในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
หน้า ดำ สวัสดีครับ